ห้วยคลิตี้ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติเขาพระฤาษีเขาบ่อแร่ ไหลจากทิศเหนือลงทิศใต้ ผ่านบ้านคลิตี้บนและบ้านคลิตี้ล่าง ก่อนจะไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี รวมระยะทาง 28 กิโลเมตร ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ในบริเวณนี้มีความโดดเด่นทางธรณีวิทยา ในการเป็นแหล่งแร่ตะกั่วคาร์บอเนตที่มีร่องรอยการผลิตแร่มานานกว่า 1,500 ปี หากแต่ภายหลังที่มีการเปิดให้บริษัทเอกชนเข้ามาดำเนินการโรงแต่งแร่ การดำเนินธุรกิจกลับเป็นไปในเชิงพาณิชย์ ขาดความรับผิดชอบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม มีการปล่อยน้ำเสียที่ปนเปื้อนสารตะกั่วจากบ่อกักเก็บตะกอนหางแร่ลงสู่ห้วยคลิตี้ทำให้แหล่งน้ำเกิดการปนเปื้อนจนสิ่งแวดล้อมเสียหาย ชุมชนได้รับผลกระทบ และไม่สามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้อีกต่อไป จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งฟื้นฟูลำห้วยที่ได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ให้แก่ชุมชน
ที่ซึ่งเหมืองนี่ก็ปล่อยน้ำเสียลงห้วยคิตตี้เนี่ยเกิดปลาตายบ้างนะที่นี่ชาวบ้านก็เกิดผลกระทบกับชาวบ้านวัวควายล้มตาย ชาวบ้านเจ็บป่วยนะทีนี้เราก็ดูแล้วว่าปัญหาจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะทางสาธารณสุขและคพมาเนี่ย มาถึงก็เจาะเลือดชาวบ้านนะฮะพบว่าค่าตะกั่วสูงนะที่นี่เราก็ทำเรื่องขอให้คพฟื้นฟู
สารตะกั่ว คือถ้าไม่ตรวจเราก็ไม่เจอ แต่เด็กๆเนี่ยไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าที่ควรตัวเตี้ยหัวโตอะไรอย่างเงี้ยอนาคตของคนคิตตี้เด็กคิตตี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เกือบทั้งหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาในวันข้างหน้าเพราะจริงๆก็ต้องขอบคุณกรมควบคุมมลพิษที่เข้ามาดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้านคิตตี้จากการปนเปื้อนสารตะกั่วเกี่ยวกับการฟื้นฟู
กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหน่วยงานผู้รับผิดชอบดูแล และผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งคณาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ปรึกษาโครงการ จึงได้ลงพื้นที่ดำเนินการตรวจสอบ เก็บข้อมูล เพื่อจัดทำระบบฐานข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์ของพื้นที่ รวมทั้งวางแผนหาแนวทางฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนในพื้นที่อย่างเร่งด่วนและต่อเนื่อง เพื่อให้ชุมชนสามารถใช้ประโยชน์จากลำห้วย และให้ธรรมชาติโดยรอบกลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิม โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็น 4 ด้านใหญ่ ๆ ด้วยกันคือ 1. งานก่อสร้างหลุมฝังกลบแบบปลอดภัย เพื่อเป็นพื้นที่ฝังกลบตะกอนที่ดูดจากลำห้วยคลิตี้ และกากหางแร่ที่ขุดจากพื้นที่ปนเปื้อน ทั้งในคลิตี้บนและคลิตี้ล่าง 2. งานฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้ ด้วยการดูดตะกอนจากท้องน้ำในลำห้วย ไปฝังกลบยังหลุมฝังกลบแบบปลอดภัย 3. การก่อสร้างฝายดักตะกอนจำนวน2ฝาย เพื่อดักตะกอนหน้าฝายไปฝังกลบยังหลุมฝังกลบแบบปลอดภัย 4. งานปิดคลุมพื้นที่ปนเปื้อน เพื่อฟื้นฟูพื้นที่รอบโรงแต่งแร่เดิม และขุดดินปนเปื้อนสารตะกั่วไปฝังกลบยังหลุมฝังกลบแบบปลอดภัย
ซึ่งกรมควบคุมมลพิษก็มีแผนการดำเนินการเข้าไปดำเนินการฟื้นฟูลำห้วยเนี่ยนะครับในระยะ1,000 วัน แต่สิ่งที่กรมควบคุมมลพิษนะครับคาดหวังต่อไปในอนาคตก็คือความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการนะครับประชาชนในพื้นที่อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการที่จะติดตามผลการดำเนินการฟื้นฟูไปแล้ว ว่าจะมีผลกระทบอะไรตกค้างอยู่หรือไม่ ซึ่งกรมควบคุมมลพิษก็จะดำเนินการต่อนะครับเราหวังว่าสิ่งที่ทางส่วนราชการต่างๆร่วมกับกรมควบคุมมลพิษดำเนินการให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนมีสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับแล้วก็สามารถอยู่ในพื้นที่ได้ต่อไปครับ
ซึ่งในส่วนของการดำเนินโครงการฟื้นฟูในระยะที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2560 ถึง 1 พฤศจิกายน 2561 ตามที่กรมควบคุมมลพิษได้วางแผนดำเนินการไว้ ได้ดำเนินการแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นับตั้งแต่การเซ็นสัญญา การจัดหาหน่วยงานผู้ร่วมดำเนินการ รวมทั้งวางแผนการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดขอบเขตและระยะเวลาในการดำเนินโครงการ มีการกำหนดแนวทางการฟื้นฟูลำห้วยคลิตี้ เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาการปนเปื้อนสารตะกั่วในสิ่งแวดล้อมลำห้วยคลิตี้ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องได้แก่ งานสำรวจพื้นที่โครงการ โดยการจัดทำหมุดหลักฐานอ้างอิงและยืนยันพิกัดตำแหน่งทั้งหมด 33 พื้นที่ ได้แก่ พื้นที่ที่จะทำการก่อสร้างหลุมฝังกลบ ลำห้วยคลิตี้บริเวณที่จะมีการดูดตะกอน บริเวณที่จะพักถุงบรรจุตะกอนดิน พื้นที่ปนเปื้อนบริเวณโรงแต่งแร่และบริเวณโดยรอบที่จะมีการฟื้นฟู พื้นที่ก่อสร้างฝายหินทิ้งจำนวน2แห่ง บริเวณที่จะใช้กองดินและหินบริเวณที่จะนำดินและหินขุดไปกอง รวมทั้งพื้นที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการ พร้อมกันนั้นได้มีการจัดทำหมุดหลักฐานถาวรจำนวน 7 คู่ 14 หมุดของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ครอบคลุมบริเวณพื้นที่การดำเนินงานทั้งหมดเพื่อใช้อ้างอิงพิกัดและค่าของการก่อสร้างโดยในการก่อสร้างหลุมฝังกลบแบบปลอดภัยพร้อมองค์ประกอบต่างๆนั้นใช้พื้นที่ประมาณ 22.75 ไร่บริเวณบ่อหินผุซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติลำคลองงูเส้นทางระหว่างบ้านคลิตี้บนไปยังเหมืองบ่องามซึ่งผู้รับผิดชอบโครงการได้เข้าปรับสภาพและปรับระดับพื้นที่ให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดมีการสร้างรั้วกั้นชั่วคราวเพื่อแสดงขอบเขตการปฏิบัติงานโดยยึดความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานรวมทั้งการอยู่อาศัยของชุมชนโดยรอบและผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ ซึ่งความท้าทายในการดำเนินโครงการในครั้งนี้ต้องใช้บุคลากรและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการออกแบบหลุมฝังกลบแบบปลอดภัยและวางแผนปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังเนื่องจากเป็นการปฏิบัติงานบนสภาพพื้นที่ที่เป็นภูเขาหินไร้ซึ่งระบบสาธารณูปโภคและยังคงต้องรักษาสภาพโดยรวมของพื้นที่ทั้งแนวป่าไม้เส้นทางสัญจรไปมาให้คงไว้ซึ่งสภาพเดิมมากที่สุดการออกแบบหลุมฝังกลบแบบปลอดภัยลักษณะนี้จึงนับว่าเป็นที่แรกและที่เดียวของประเทศไทยและเพื่อให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมกับการดำเนินโครงการในการก่อสร้างส่วนหนึ่งจึงได้มีการจ้างแรงงานคนในท้องถิ่นเพื่อช่วยให้คนในชุมชนมีรายได้อีกทางหนึ่ง สำหรับงานฟื้นฟูพื้นที่รอบโรงแต่งแร่เดิมนั้นโดยทั่วไปแล้วในแต่ละพื้นที่จะมีวิธีการเก็บที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ของโรงแต่งแร่ซึ่งหากเป็นกากหางแร่ในน้ำการดำเนินงานจะใช้วิธีดูดด้วยเรือยนต์บรรจุลงถุงเก็บตะกอนและนำไปยังหลุมฝังกลบหรือหากเป็นกากหางแร่ในพื้นที่ของชุมชนเช่นบริเวณบ้านเรือนจะใช้วิธีขุดและนำมาปรับเสถียรก่อนจะนำไปยังหลุมฝังกลบแบบปลอดภัยแต่หากเป็นกากหางแร่ในพื้นที่ขนาดใหญ่ดังเช่นพื้นที่รอบโรงแต่งแร่เดิมทั้ง3พื้นที่อันได้แก่พื้นที่10ไร่ที่อยู่ห่างจากโรงแต่งแร่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พื้นที่12ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณลานกองแร่เดิมและพื้นที่22ไร่เป็นพื้นที่บ่อกักเก็บตะกอนหางแร่เดิมที่อยู่ในพื้นที่สัมปทานของโรงแต่งแร่การปฏิบัติงานจะใช้หินซึ่งขุดได้จากการก่อสร้างหลุมฝังกลบมาปิดคลุมบริเวณพื้นที่ดังกล่าว โดยก่อนการดำเนินงานจะมีการโรยปูนขาวในปริมาณ300กิโลกรัมต่อไร่เพื่อลดการชะล้างของน้ำฝนจากนั้นนำหินผุมาทำการปิดคลุมพื้นที่ตามด้วยดินสะอาดและไถเกลี่ยเพื่อปรับสภาพพื้นที่และปิดคลุมพื้นที่ชั้นบนสุดด้วยการปลูกหญ้าสายพันธุ์ท้องถิ่นอีกชั้นเพื่อให้มั่นใจว่าชาวบ้านในชุมชนจะไม่ได้รับผลกระทบจากสารพิษใต้พื้นดินและยังเป็นการปรับปรุงทัศนียภาพของพื้นที่ที่เคยปนเปื้อนไปด้วยสารอันตรายให้กลับมาสู่สภาพเดิมอีกครั้ง ภายหลังการดำเนินงานในช่วงแรกแล้วเสร็จได้มีการปรับปรุงถนนบริเวณโดยรอบอีก4เส้นทางด้วยกันคืองานปรับปรุงถนนคลิตตี้บนไปยังหลุมฝังกลบระยะทาง4กิโลเมตรงานปรับปรุงถนนภายในชุมชนคลิตตี้บนระยะทาง10กิโลเมตรงานปรับปรุงถนนจากบ้านคลิตตี้บนไปยังบ้านคลิตตี้ล่างระยะทาง13กิโลเมตรและงานปรับปรุงถนนภายในชุมชนคลิตตี้ล่างระยะทาง3กิโลเมตรซึ่งการปรับปรุงถนนในครั้งนี้เป็นการใช้หินส่วนหนึ่งที่ขุดได้จากการก่อสร้างหลุมฝังกลบมาใช้ประโยชน์ทำให้ชุมชนได้มีเส้นทางคมนาคมสัญจรไปมาที่สะดวกร่นระยะเวลาในการเดินทางได้มากขึ้น และสิ่งสำคัญของการดำเนินโครงการฟื้นฟูก็คือ การให้ความสำคัญกับมาตรการความปลอดภัยในทุกๆด้าน รวมทั้งมาตรการการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านวัสดุหรืออุปกรณ์ที่ใช้ก่อสร้างในโครงการ ที่มีคุณสมบัติได้มาตรฐานตามข้อกำหนด การกองเก็บวัสดุ การปฏิบัติงาน และการควบคุมการดำเนินงานต่างๆ โดยช่างผู้มีความรู้ความชำนาญ การติดตั้งป้ายตามจุดต่างๆ การจัดอบรมให้ความรู้ความปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งจัดหาอุปกรณ์ป้องกันอันตรายให้กับเจ้าหน้าที่และบุคลากรผู้ปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ตลอดรวมไปจนถึงการตรวจสอบ เก็บตัวอย่างคุณภาพน้ำและดินในบริเวณพื้นที่โดยรอบ เพื่อจัดส่งให้คณะกรรมการตรวจการจ้างพิจารณาเป็นประจำทุกเดือน สำหรับอาคารสำนักงานของโครงการได้ทำการก่อสร้างแล้วเสร็จ โดยตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่ของโรงเรียน มีแบบจำลองทางกายภาพหรือโมเดลของโครงการ ติดตั้งไว้ภายในอาคารสำนักงานจำนวน 2 ชุด เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญให้เด็ก เยาวชน และชาวบ้านในชุมชน สามารถเข้ามาศึกษารายละเอียด และติดตามความคืบหน้าในการดำเนินโครงการ รวมทั้งแสดงความคิดเห็นต่อโครงการได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ภายหลังที่การดำเนินโครงการแล้วเสร็จ อาคารสำนักงานแห่งนี้จะถูกมอบให้กับโรงเรียน เพื่อให้เด็กๆในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ต่อไป ทุกๆความคิดเห็นของชาวบ้านในชุมชน จะถูกหยิบยกนำมาพูดคุยถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ทั้งที่ได้รับการแก้ไขแล้ว หรือรอการแก้ไข ก่อนจะนำเข้าสู่การประชุมไตรภาคีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน เพื่อชี้แจงความก้าวหน้าของโครงการ และเป็นเวทีเปิดรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้าน ในชุมชนคลิตี้บนและคลิตี้ล่าง ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินโครงการฟื้นฟูในครั้งนี้ ตลอดระยะเวลา 1 ปีของการดำเนินโครงการฟื้นฟูห้วยคลิตี้จากการปนเปื้อนสารตะกั่ว นอกจากการดำเนินงานจะแล้วเสร็จได้ตามแผนงานที่กำหนดแล้ว ความภาคภูมิใจที่เป็นผลสัมฤทธิ์อีกประการก็คือ การที่ชุมชนได้รับประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริง สามารถกลับไปมีคุณภาพชีวิตที่ดี รวมไปถึงการกลับฟื้นคืนมาของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ที่จะคงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป